สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะไปกันที่สสส Love Frankie ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดแคมเปญออนไลน์ #UnknowTogether ปลูกความกรุณาในใจคุณ สร้างความเข้าใจปัญหาสุขภาพจิต หยุดปัญหาการบูลลี่ นายชาติวุฒิวังวน ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ได้กล่าวว่า เนื่องในวันที่ 18 มิถุนายนของปีนี้ ตรงกับวันหยุดการกลั่นแกล้งในโลกออนไลน์ ซึ่งจัดตั้งขึ้นโดยมูลนิธิรอยยิ้มในโลกออนไลน์ เพื่อรณรงค์ให้ทั่วโลก หยุดกลั่นแกล้งเพื่อนมนุษย์ในโลกออนไลน์ที่ส่งผลร้ายต่อสุขภาพทั้งผู้กระทำและผู้ที่ถูกกระทำ แม้การกลั่นแกล้งในโลกออนไลน์ไม่ใช่การทำร้ายทางร่างกาย แต่ถือเป็นมหันตภัยร้ายแรงทางออนไลน์ มีทั้งล้อเลียน แอบอ้างเป็นบุคคลนั้นๆ เพื่อทำเรื่องที่ไม่ดีส่งต่อข้อความแสดงความเกลียดชัง คุกคามทางเพศ ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพ โดยเฉพาะด้านจิตใจ เกิดความวิตกกังวล ทำให้หลีกเลี่ยงการเข้าสังคมเนื่องจากสูญเสียความมั่นใจ กรณีร้ายแรงที่สุดเกิดภาวะซึมเศร้า นำไปสู่การตัดสินใจฆ่าตัวตายในที่สุด โดยทางสสส.เห็นความสำคัญของปัญหาที่เกิดขึ้น ได้เร่งสานพลังกับบริษัทเลิฟแฟรงกี้จำกัด องค์การสหประชาชาติประจำประเทศไทย บริษัท Facebook ประเทศไทยจำกัด และศูนย์บริการการปรึกษาเชิงจิตวิทยา และส่งเสริมสุขภาวะ จัดเทศกาลออนไลน์ The Compassion Summit ปลูกความกรุณาในใจคุณ ภายใต้แคมเปญ #UnknowTogether โดยใช้การสื่อสารทางออนไลน์ ส่งต่อแนวทางในการส่งเสริมสุขภาพจิตแก่คนในสังคม ภายในระยะเวลา 10 สัปดาห์ โดยแต่ละสัปดาห์จะมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การจัดเสวนาออนไลน์ การให้คำปรึกษาพูดคุยกลุ่มปิด ตลอดจนกิจกรรมฟื้นฟูบำบัดจิตใจค่ะ สำหรับผู้ที่กำลังโดนบูลลี่ควรทำตามกฎเหล็ก 4 ข้อดังนี้ 1. รับมืออย่างมีสติ วางเฉย ไม่ให้คุณค่ากับสิ่งที่ไม่ดีต่อจิตใจ เพื่อลดความรุนแรงต่างๆที่อาจเกิดขึ้น 2. ตอบโต้อย่างใจเย็น สุภาพ อาจใช้คำว่าไม่ขำ ไม่สนุกกับข้อความ หรือพฤติกรรมการกลั่นแกล้งที่เกิดขึ้น 3. ออกจากสิ่งแวดล้อมที่สร้างผลกระทบ ให้คิดว่าสิ่งแวดล้อมที่ดีจะไม่ทำร้ายตัวเรา อาจหมายถึง การลดละการใช้สื่อออนไลน์ให้น้อยลง และ 4. พูดคุยกับคนรอบข้างที่ไม่ตัดสินและพร้อมรับฟัง หรือปรึกษานักจิตวิทยา เพื่อเข้าสู่กระบวนการดูแลอย่างมืออาชีพต่อไปค่ะ